มันถึงเวลาแล้วเว้ยคุณอาร์ต
ครับผม
ที่พวกเรานั้นจะต้องมาต่อต้านเจ้าพวก zombie ที่มันบุกยึดสะพานของพวกเราไป
เอาดิ
อืม เราต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้ เออ
เออ
เออ บอกเลยว่าวันนี้ฮะเราอยู่กับเกม Ultimate Zombie Defense นะฮะ เกมที่เรานั้นเนี่ยจะต้องทำการต้านทาน zombie ด้วยการสร้างฐานของเราไม่ว่าจะเป็นเอ่อป้อมปืนอะไรพวกนี้กำพงกำแพงนะทำให้เราเนี่ยรอดชีวิตให้ได้นานที่สุดนั่นเอง เกมนี้นะเนี่ยจะให้เรานะฮะเลือกอาชีพได้ทั้งหมดนะเนี่ยเออสี่อาชีพด้วยกันคุณอาร์ตซึ่งจะมีนะฮะเป็นพลปืนกลหนักนะฮะมีหน่วยแพทย์พยาบาล มีหน่วย sharpshooter หรือว่าหน่วยยิงบอสของเรา แล้วก็ผมนะเนี่ยเป็นหน่วย engineer ไว้คุณอาร์ตคุณอาร์ตเนี่ยเป็น specialist นะฮะจะยิงบอสแรงขึ้นแล้วก็จะสามารถใช้อาวุธพิเศษเพิ่มเติมได้ดีขึ้นนั่นเองส่วนผมนะเนี่ย engineer เนี่ยอย่างที่บอกไปฮะเน้นสร้างเราเนี่ยจะสามารถสร้างป้อมปืนสร้างนู่นสร้างนี่ได้ถูกราคาถูกยิ่งขึ้นนั่นเองเอาละคุณอาร์ตพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วแล้วก็กด
ครับผม
ready กันเลย เอาละยิงเข้าเจ้าโดรนของข้านี่คุณอาร์ตผมนี่เป็น engineer ไง
โอ้ขี้โกงมาปุ๊บมีโดนไม่เหมือนคนอื่นน่ะทำไมอ่ะ
engineer ไงมันก็ต้องแบบว่าเทคโนโลยีล้ำสมัยเห็นไหมตอนนี้เนี่ยผมได้เงินมาพันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องสร้างฐานของเรานะฮะเพื่อเอาชีวิตรอดไปให้ได้เดี๋ยวผมขอเล็งที่ก่อนอืมไหนดูซิจุดที่เราอยู่นะคุณอาร์ตตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเรานั้นอยู่กลางสะพานกันเลยทีเดียวผมเนี่ยขอสร้างนะฮะสิ่งที่เรียกว่ากำแพงก่อนใช่เราควรจะมีกำแพงก่อนเพื่อป้องกัน zombie เนี่ยมันวิ่งเข้ามาใส่เราเว้ยนี่ผมวางไว้เลยปั๊บ
ดูดิ คุณสร้างไปเลย นะ เอาว่า
เออ
เออว่ะ
ตังหมดอะมีแค่นี้ไปต่อเลยคุณอาร์ต wave ที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อกี้ wave ศูนย์เมื่อกี้ wave ศูนย์เอาละ wave ที่หนึ่งเริ่มเอาละไล่ล่า zombie มันให้เกลี้ยงสบายไปเลยคุณอาร์ตไอ้อ้วนนั่นตาย
นี่แน่มานี่แน่มานี่แน่
เอาละวางประตูดิคุณอาร์ตเป็นไง คือเราเนี่ยสามารถเดินเข้าเดินออกได้เว้ยแต่
เฮ้ย
zombie นั้นเนี่ยไม่สามารถเดินเข้าเดินออกได้เพราะ zombie มันเปิดประตูไม่เป็นอ่า
เนี่ยผมเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดอยู่
แต่สีอย่างเดียวตอนนี้เนี่ยกำแพงมันยังไม่เสร็จไง zombie มันก็เดินอ้อมได้
กำแพงอย่างง่อยอะตอนเนี้ย
แต่ไม่เป็นไรคุณอาร์ตเราเนี่ยเน้นยิงผมมีโดรนส่วนตัวอยู่บอกเลยว่าเจ้านี่เนี่ยมันจะคุ้มครองเราเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยได้ดีมาก
เออ จัดไปเดี๋ยวนี้พร้อมไป
คุณกด ready เลยมาแล้ว wave ที่สองเขาบอกว่า zombie เนี่ยมันจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นยี่สิบสองตัวคุณอาร์ต
เอาวะ ไม่เคยหยองผมไม่เคยหยองดู
ยิงโอ้โหมันวิ่งมันเริ่มวิ่งเร็วมันเริ่มวิ่งเร็วคุณอาร์ตถอยมาอย่าตายอย่าตายมาอยู่ตรงกำแพงมาอยู่ตรงกำแพง
เฮ้ยมันวิ่งว่ะเฮ้ยมันวิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย หยองอย่าไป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 หยองโธ่
เฮ้ย ผมว่านะ โดรนผมเนี่ยมันมันค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยเนี่ยปั๊บกำแพงเสร็จแล้ว
เออ
เราจะต้องรอดไปด้วยกันคุณอาร์ต
เอาดิเอาดิเอาดิมาแล้วว่ามาแล้วว่า
เอามาดิ คุณจะออกไปเหรอเฮ้ยคุณอยู่ในเนี้ยเรามีกำแพงเนี่ยเราก็อยู่หลังครับโอ้โห
ปลาปะปลาปะ
คุณอาร์ตฮาวเป็กปิดประตูขังไว้ข้างนอกนั่นเลย
ปลาปะ ปลาปะปลาปะล่ะปลาปะล่ะเออมาเด้มาเด้มาเด้
อืม สู้ๆนะคุณอาร์ต ไม่ต้องถึงมือผมหรอกแบบเนี้ย
เดี๋ยว นี่
แต่ผมว่านะ
เรียบร้อยไปโอ้
ผมออกไปจัดการบ้างดีกว่าเดี๋ยวคุณอาร์ตได้ตังค์ไปหมด
มาเด้เอามาเร็ว
ก็คือถ้าใครเนี่ย
คุณอย่าออกมาแย่งตังค์ผมไม่ได้
ก็คือถ้ายิ่งเรายิงเยอะเนี่ยเราก็จะได้ตังค์เยอะนั่นเองเรียกได้ว่าเราเนี่ยผ่านไปถึงสี่ wave ด้วยกันผมเนี่ยมีอุปกรณ์เสริมเว้ย
อ่าไหนคุณมีอุปกรณ์อะไรเสริมมาแนะนำ
ปรับเขาให้ นี่ผมปิดอินฟราเรดก่อนนี่ปึ๊บ
อะไรอ่ะ เฮ้ย
บอกเลยว่าคราวนี้ฮะ zombie บุกมากี่ตัวนะฮะโดนผมยิงไส้แตกหมดคุณอาร์ตกด
เออ
ready รอเลย
จัดไปดิ
ผมจะโชว์ให้ดูศักยภาพของโคตรมหาปลัยป้อมปืนของผม
มาวา มาวาเอาวา
เอ๊ะ
เนี่ยปืน
เฮ้ยคุณอย่าขวางกระสุนผมเด้
ปืนพกผมอะ ปืนผมปืนพกผมอะกระสุนแบบอัปเกรดขั้นสุดอะ
เออเออแล้วมันจะยิงเร็วกว่าผมได้ยังไง
ดูดีดูดี ดูดีดูดี
เรียบร้อยเอาล่ะตอนนี้นะฮะผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย zombie มันบุกมาจากสะพานฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่
แต่ด้วยสถานที่อย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าสะพานนี้มันถูกปิดตายทั้งสองฝั่งหลังจากโรคเอ่อ zombie ระบาดเว้ย
อ๋อ
ฉะนั้นฮะ เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องสร้างด้านหลังด้วยนะฮะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเจ้า zombie นั้นเนี่ยด้านหลังมันจะตื่นมาเมื่อไหร่เอาละผมเนี่ยปิดประตูด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยคุณอาร์ตเข้ามาเพื่อความปลอดภัย
เฮ้ยโห ไปเฮ้ยเอาโห
wave ที่ห้าวิ คืนหมาหอนคุณอาร์ตเขาบอกว่าเวลามีคืนหมาหอนเนี่ย zombie มันจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะแต่บอกแล้วว่า รั้วของข้านั้นจะสามารถกันมันได้ทั้งหมดและปืน หมดแล้วเหรออ่ะยัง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 
มามายิง
โอ้คือ
ยิงเร็วยิง
คือพอมีป้อมปืนอันนี้เนี่ยแทบจะมองไม่เห็น zombie zombie ตายก่อน
เออ zombie มาไม่ทันตายก่อน
เฮ้ยคุณอาร์ต ปล่อยปล่อยให้หมาเข้ามาสักหน่อยดิผมอยากเห็นหน้ามันชัดๆว่ะ
นี่ ดูดิดูดิเห็นไหมมาหมาว่ะ
หืม แล้วหมาพันธุ์อะไรวะเนี่ยตัวเบ้อเริ่มเลยเรียกได้ว่าต่อไป wave ที่หกตอนนี้เนี่ยเรามีตังคนละ ห้าพัน ผมเนี่ยมีความสามารถสามารถสร้างป้อมปืนได้แล้วคุณอาร์ต Engineer เนี่ยจะสามารถสร้างป้อมปืนได้แข็งแกร่งกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะแล้วก็ราคาถูกด้วยเช่นเดียวกันเอาล่ะผมเนี่ยจะขอสร้างไว้ตรงเอ่อ
ผมสร้างไว้ด้านนอกเดี๋ยวผมไปช่วย protect ป้อมปืนคุณเองนี่ไง
เอาล่ะผมสร้างเป็นที่เรียบร้อยคุณอาร์ตที่เหลือนะฮะเออเราต้องป้องกันไว้เว้ยฉะนั้นฮะผมจะสร้างรั้วกันไว้ก่อนแล้วกันปั๊บเฮ้ยตังค์หมดว่ะ
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยกะเดี๋ยวผมช่วยสร้าง
อ่ะคุณคุณสร้างมาอีกสองอันเอาแค่กันด้านหน้าพอผมเชื่อว่า zombie เนี่ยมันโง่เออแค่นั้นพอไปต่อเลยคุณอาร์ต
อย่างนี้นะ เออ จัดไปดิไป
ตังค์ที่เหลือนี่คุณเอาไปอัพปืนคุณเลยนะเขาบอกว่า sharpshooter เนี่ยมันจะสามารถยิงบอสได้แรงยิ่งขึ้นผมไม่รู้ว่าบอสจะมาเมื่อไหร่นะฮะฉะนั้นเตรียมการไว้ก่อนคุณอาร์ต
ได้เลยเราไม่เคยหยองอยู่แล้วพวกเราอ่ะ
อื มอย่าให้มันเข้ามาเอ้ยคุณอาร์ตตัวนั้นมันมีพิษด้วยนะน่ะเห็นไหมเห็นเขียวๆที่พื้นไหม
โอ้โห เออมันยังไม่ทันพ่นมันตายก่อนแล้ว
บอกเลยว่ามันทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเนี่ยมีป้อมปืนมหาปลัยอยู่เดี๋ยวผมจะสร้างกำแพงอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ปั๊บ
พวกเรามันโหดเกินอ่ะ
คราวนี้แล้วก็นะผมบอกเลยนะว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยสร้างผิดลบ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 เอาละเรียบร้อยสำหรับฝั่งนี้คุณอาร์ตเดี๋ยวผมขอเก็บตังค์อีกสัก ห้าพัน กว่านะเพื่อจะทำทำการสร้างป้อมปืนอีกอันหนึ่ง wave ที่เจ็ด zombie ได้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นมีหกสิบเอ็ดตัวด้วยกันเราต้องจัดการมันให้เกลี้ยง
ไม่เคยหยอง ไม่เคยหยองไม่เคยหยองเรา
อืมคุณดูพลังของป้อมปืนของเราซะก่อนอุ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้มันมีตัวระเบิดคุณนี้
มันจะมาพังกำแพงข้าอย่างนั้นเหรอผมบอกเลยว่าฝันได้แค่ฝันเหลืออีกสี่ตัวสามตัว
เออมันแปะระเบิดมาเลยอ่ะ
หมดเกลี้ยงเอาละป้อมปืนป้อมที่สองมาแล้วคุณอาร์ต
ไหนอะโอ้โห
นี่วางไว้ด้านเดียวก่อนผมเชื่อมั่นเลยว่ามันเนี่ยจะชอบบุกมาทางด้านนี้เยอะกว่าผมสังเกตมานานแล้วด้านล่างนี่มันมาบ้างยังยังใช่ไหมเอาละดูสิคราวนี้
มาว่ะ งั้นถ้าผม
ด้านบนด้านบนคุณอาร์ตด้านบนขึ้นป้อมปราการขึ้นป้อมปราการ
ด้านบนด้านบนอย่างเดียวด้านบนอย่างเดียว
ยิง
ยิงมาเลยนี่ยิงมา
อย่าให้มันบุกเข้ามาได้ไป
ยิงมันตรงนี้
เอาละตอนนี้ฮะเราได้เงินมาอีกอุ้ยผมขายไปสองร้อยคุณอาร์ตผมจะได้ป้อมปืนป้อมที่สาม
ผมโยนเงินให้กันได้ไหม
คุณสร้างของขึ้นมาเดี๋ยวผมขายทิ้งเว้ยและเงินมันจะเข้าตัวผม
เฮ้ย เอ้าได้ผมสร้าง
อ่ากำแพงสักสองอันมาเอาละปั๊บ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 ดีได้เงินมาแล้วอ่าเอาป้อมปืนไว้ฝั่งนี้หรือว่าด้านล่างดีวะคุณอาร์ต
เอาเอาไว้ด้านล่างสักอันหนึ่งไหมแล้วเดี๋ยวผมสร้างรั้วล้อมให้อีกที
อ้าว เดี๋ยวผมจัดให้เฮ้ยจะว่าไปอย่างนี้เนี่ย เราปั๊มตังได้ด้วยเราส่งผ่านตังได้ดีมากเลยนะคุณอาร์ต
เฮ้ยเออว่ะคุณแบบว่า
เออเนี่ย คุณคุณสร้างเท่าไหร่ร้อยห้าสิบป่ะ
ผมอะสร้างร้อยห้าสิบใช่
คุณสร้างร้อยห้าสิบผมขายได้ร้อยห้าสิบแล้วผมเนี่ยสามารถสร้างในราคาร้อยสามสิบห้าเว้ยเรียกได้ว่าเป็นการยักยอกเงิน
เฮ้ยเอาว่ะ <laughs> เอาแล้ว
นี่เห็นไหมเฮ้ย สุดยอดคุณอาร์ต
พวกเราเอาแล้วว่ะ
ผมบอกเลยว่าเทคนิคการยักยอกทรัพย์ พร้อมพร้อมผมพร้อมแล้วคุณอาร์ต
ถึงเวลาแล้ว
ready เลย
เออจัดไปดี
ต่อไปที่คุณอยากสร้างอะไรคุณสร้างไปก่อนนะแล้วคุณบอกผมเดี๋ยวผมขายทิ้งโอเคป่ะ
ได้เลย
เออผมขายทิ้งเสร็จแล้วผมก็สร้างใหม่
ได้เลย โอ้โห engineer นี่มันดีจริงๆว่ะ
บอกเลยว่าต้องใช้สมองนิดนึงเอ๊ะเอาละยิงพวกมันหมดแล้วเหรอ
เอ้า อะไรวะ
คุณอาร์ต
ว่าไง
ขาดอีกร้อยหนึ่งผมได้ป้อมปืน
เฮ้ยคุณเตรียมขาย
ตรงกลางเลยตรงกลางเลยคุณอาร์ต
นี่นะตรงนี้นะนี่นะผมวางปั๊บอ่ะขาย
เออ เอาละปั๊บปั๊บปั๊บคราวนี้เดี๋ยวผมเนี่ยเอาป้อมปืนมาไว้ตรงนี้ปึ๊บ ด้านล่างอีกอันหนึ่งดีไหม
อ่าไว้ข้างบนก่อนโอ้โหโอเคไว้ตรงนี้ก่อน
ปั๊บโอเค ทุกอย่างพร้อม เป็นที่เรียบร้อยคุณอาร์ตต้องการอะไรไหมอุ้ยผมรู้สึกว่ามันมืดเกินไปผมว่าติดไฟส่องสว่างสักหน่อยดีกว่าแล้วทำไมคุณไม่สร้างก่อนแล้วให้ผมขายว่าเราจะได้แบบได้เงินส่วนต่างเว้ย
support support เออนี่ไงแล้วคุณน่ะ
เออคุณสร้างดิคุณสร้างดิอ่ะขายได้ห้าสิบใช่ไหม
เอา เออ
นี่ห้าเหรียญก็เอาเหรอวะเนี่ย โอ้โหโคตรขี้งกเลยพวกเราอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวคุณอาร์ตเดี๋ยวก่อน ผมต้องการกำแพงอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาไง ข้างล่างข้างบน
เออข้างล่างเนี่ยมันมีชั้นเดียวเห็นไหมด้านบนเนี่ยผมทำไว้สองชั้นแล้วคุณต้องแบบสร้างประตูมาเดี๋ยวผมจะขายทิ้งแล้วสร้างใหม่เอาล่ะเสร็จผมละผมบอกเลยว่าคราวนี้ฮะ
เอาว่ะ
บ้านเมืองของเรานั้นจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนเอาละคุณอาร์ตเรียบร้อยทุกอย่างเคลียร์ไปต่อไปต่อ
<laughs> พวกเรามันเอาเรื่องกันวะ
เอาล่ะ wave ที่สิบคุณอาร์ต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาอุ้ยสองบ้างสองบ้างเฮ้ย
มีมีหลอดเลือดขึ้นมา
ไม่มีไอ้หลอดหลอดซูเพกมาไอ้หลอดซูเพกมา
หลอดซูเพกใช่ไหมรู้สึกว่าเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแข็งแกร่งมากๆเอาละค่ะมันผมหันป้อมปืนไปอยู่ผมหันป้อมปืนไปอยู่
ใช่หลอดซูข้างล่าง มันมาข้างล่าง มันกระจายตัวแล้วมันกระจายตัวแล้วนี่
ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรออะไรนะมันแยกร่างอย่างนั้นเหรอ
เออมันกระจายตัว มันกระจายตัวแล้ว
ขึ้นป้อมขึ้นป้อม
มันกระจายตัวแล้วมันกระจายตัวแล้ว
ขึ้นป้อมโอ้โหมันบุกรั้วมันบุกทะลุเข้ามาฆ่ามันผมลังยิงอยู่
ผม reload อยู่ผม reload อยู่ผม reload อยู่โอ้ยประตูประตูระเบิดประตูระเบิด
เออผมกำลังฆ่าเอ้ยประตูแตกแล้ว เหลือตัวใหญ่เหลือตัวใหญ่เหลือตัวใหญ่ไม่เป็นไรจัดการมัน
นี่ไงนี่ดูดูผมยิงดูความเร็วของการยิง
นี่ผมก็ยิงอยู่ผมซัดอยู่นี่นี่เอามันเอามัน
มันเกิดเป็น specialist มันเป็นดีมันดีอย่างงี้ดูดูดู
ป้อมปืนผมรอเอ้ยมันแยกร่างมันแยกร่างผมไปขึ้นป้อมปืนอันด้านหลังก่อนคุณอาร์ต
มันไม่ยอง reload reload อยู่ reload อยู่ reload อยู่
ดูดูให้หน่อยกระสุนผมยิงโดนเปล่าผมมองไม่เห็น
reload อยู่ ยิงโดนยิงไม่โดนไอ้บ้า
มันอยู่ไหน
เยอะ อยู่นี่อยู่ที่
คุณอาร์ตระวังเลือดคุณลดแล้ว
นี่นี่นี่ เออเออผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ยังยังยังมันยังมันยังตวัดอยู่อีกอีกทีนึง
ตายยังมันตายยัง คุณอย่าฝากขวางกระสุนผม อย่าขวางกระสุนผมเคลียร์
นี่ไง ฮู้
โอ้โหป้อมปืนหายหมดไม่เป็นไรคุณอาร์ตไม่เป็นไรใจเย็นๆทุกอย่างทำได้ซ่อมได้เว้ยแค่คุณเนี่ยสร้างป้อมปืนมาเดี๋ยวผมเนี่ยเอาไปขายทิ้งเอาไปก่อนหนึ่งอันแล้วกันเพราะว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยงบประมาณเราค่อนข้างมีจำกัดหลังจากโดนเจ้าหลอดซุปเป็ดนะฮะมันบุกใส่พวกเราเว้ยเอาละทุกอย่างพร้อมใช่ไหมคุณอาร์ตนี่มีกล่องกระสุนด้วยบอกเลยว่าไม่จำกัดพร้อมไปต่อคุณอาร์ต
ฮู้ เฮ้ย เออ พร้อมครับผม ไป go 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 เฮ้ยหน้าและหลังเลยว่ะรอบนี้
หน้าหลังหน้าหลังบอกเลยว่าอันตรายคราวนี้โชคดีที่เรานะเนี่ยมีการเตรียมการอย่างดีโอ้ยมีตัวระเบิดโผล่มาด้วยว่ะคุณอาร์ต
เฮ้ยโหมันโดนมันโดนมันโดนรั้วเราปะน่ะ
ไม่โดนไม่โดนผมไม่ยิงตายก่อนอยู่แล้วฝากคุณจัดการด้านล่างด้วยเดี๋ยวด้านบนเนี่ยผมจัดการเอง
ผมเคลียร์หมดแล้วว่ะ
บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ wave บอสเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมาตอน wave ที่สิบใช่ไหมฉะนั้นเนี่ย wave ที่ยี่สิบเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมไว้คุณอาร์ตคราวนี้ผมได้ป้อมปืนเพิ่มอีกป้อมหนึ่งคุณอาร์ตจัดไปคราวนี้ไปกันต่อเคลียร์ยังเคลียร์ยัง
โอ้ยมันมีตัวถือถือถือนี่ด้วยมันมีตัวเนี่ยดูดิ
ถือเลื่อยถือเลื่อยบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวทำลายกำแพงเว้ยมันจะเอาเลื่อยเนี่ยมันเลื่อยกำแพงพวกเราคุณอาร์ตอุ้ยคุณอาร์ตตอนนี้
เออ ว่าไงครับ
ภาระเอ้ยเรียกว่าภาวะทางการเงินของเราเนี่ยเริ่มล่ำช่ำ
เออ
เฮ้ยคุณมีตังเหลือนี่คุณคุณอัพปืนรัวๆเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยหวังพึ่งคุณเวลาแบบบอสมาเว้ยฐานทัพเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมคุณเนี่ยเน้นไปที่การอัปเกรดปืนเว้ย
เริ่มร่ำรวย ได้เลยคุณเนี้
อ่า จัดไปต่ออย่ารอช้า
โอ้ เฮ้ย
หมาหอนอีกแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
wave ที่สิบห้าทุกๆห้า wave หมาจะหอนอุ๊ยมีบอส
เฮ้ยมันมีบอสมาด้วย
บาร์กเหล็กว่ะบาร์กเหล็กนี่นี่ด้านผมด้านผม ผมเห็นจุดโอ้โหวิ่งมาแล้ววิ่งใส่รั้วแล้วหมาหมามา
จ้ะ โอ้โหดูดิดูดิ
ชิดรั้วอ๋อดูดูพลังด้วยดูพลังป้อมปืนของผมด้วย
รัวรัวรัว รัวยับยับรัวยับยับ รัว รัวยับยับ
อืม
เรียบร้อย
เลือดหายเลือดหายผมบอกเลยป้อมปืนมันแข็งแกร่งโว้ยตอนนี้เอ้ยสร้างป้อมปืนได้แค่สิบสองอันเว้ยคุณอาร์ตครบแล้วตอนนี้
อ่าครบแล้วใช่ไหม
คือเราทำอย่างอื่นเพิ่มไม่ได้แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็มาติดฟงติดไฟเพิ่มเพิ่มความสว่างให้แก่บ้านเมืองของเราก็แล้วกันเอาละคราวนี้เหลือหมื่นหนึ่งอย่างนั้นเหรอผมว่านะเว้ย
อือฮึ
เราต้องแบบเก็บตังค์และเตรียมการให้พร้อมสำหรับเวฟต่อไป wave ที่ยี่สิบ
ผมนี่เตรียมความพร้อมแล้ว
wave ที่ยี่สิบคุณอาร์ตเราต้องเตรียมการให้พร้อม ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยมีความคิดที่จะทำการนะฮะปรับแต่งด้านในฐานของเราสักเล็กน้อยคุณอาร์ตมันจะต้องเป็นพื้นที่ในการที่เราเนี่ยจะสามารถหลบเจ้าพวก monster ได้เว้ยถ้าสมมุติว่ามันเนี่ยบุกเข้ามา
อ๋อ
อ่าเพราะว่าผมไม่รู้ว่า zombie นั้นเนี่ยมันจะบุกเข้ามาได้เมื่อไหร่ get ไหมถ้าสมมุติว่ามันบุกเข้ามาได้เนี่ย
อ๋อเก็ตละ
มันจะเกิดปัญหากับพวกเราอย่างแน่นอนคุณอาร์ต
ฐานในฐานนี่เองขอโทษ
อ่าฉะนั้นฮะเราต้องป้องกันและปลอดภัยไว้ก่อน นี่ผมตั้งป้อมปืนไว้ด้านด้านในฐานอีกอันหนึ่งแล้วกันเผื่อไว้เผื่อไว้ถ้าสมมติมันบุกเข้ามาเนี่ยเราได้มาขึ้นป้อมปืนยิงมันได้เว้ยทุกอย่างจะต้องพร้อมเอาต้องไปซะแล้ว เวลาหมดคุณอาร์ต
เอา
ไม่เป็นไร ทุกอย่างไปได้ด้วยดี เชื่อผม เอาละยังทำกำแพงไม่เสร็จไม่เป็นไร แต่คราวนี้ผมเชื่อว่าป้อมปืนของเราเนี่ยทำงานได้ดีอยู่แล้วเว้ยเอาละด้านบน
เปี้ยง
เคลียร์เอาล่ะกำแพงสักสองชั้น เอาล่ะคุณอาร์ตเรียบร้อยด้านใน เอาล่ะตอนนี้เป็นหน้าที่ของป้อมปืนของพวกเราแล้วในการจัดการเจ้าพวกนั้น โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหมันวิ่งมันมีตัวระเบิดวิ่งเข้ามาใส่รั้วของผมว่ะ
ได้คุณนี้ เฮ้ยตัวระเบิดอีกแล้วเหรอ
เออผมว่านะเว้ยเราเนี่ยน่าจะต้องมีการผลักดันนะฮะแนวตั้งรับของเราเนี่ยให้ขยายออกไปไกลๆเพิ่มมากขึ้นเว้ยคุณอาร์ต
อ๋อมันต้องผลักขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมขยับขยับ
เออเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไม่งั้นเนี่ยมีปัญหาแน่นอน
ต้องกระชับพื้นที่ไงคุณนี้
ขยายพื้นที่ของเราออกไปเพื่อไม่ให้มันนั้นเนี่ย
ผมขาดอีกสองร้อยห้าสิบ
สามารถบุกเข้ามาได้อย่างรวดเร็วนั่นเองตอนนี้นะฮะผมเนี่ยวางข่ายไฟฟ้าไว้ว่าเมื่อ zombie มันเดินมาเนี่ยมันจะชักดิ้นชักงอคุณอาร์ต
ไหนคุณวางตรงไหนบ้างเนี่ย
ด้านบนนี่แล้วผมพร้อมกับวาง barricade อะไรไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
โอ้โหอย่างเหนียวฝั่งนั้นอะธรรมดาที่ไหนอะ
อ่าผมบอกเลยว่า ตะเข็บชายแดนตรงนี้เนี่ยจะไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยหลุดเข้ามาได้เอาละปึ๊บขึ้นป้อมปราการยิงอืม
เออว่ะ
เฮ้ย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 มัน
เฮ้ย
zombie พวกนี้มันฉลาดคุณนะฮะ
ทำไมคุณนี้
มันพยายามมันจะบุกในช่องโหว่ที่เป็นประตูของเราแต่ทุกอย่างน่าไม่ไม่มีปัญหาคุณอาร์ตน่าจะเคลียร์
ก็เนี่ยเคลียร์หมดแล้วนี่ฝั่งล่างอะไง
เอาละเอาละปล่อยหน้าที่การซ่อมการสร้างเป็นของผมเองที่เหลือนั้นคุณจัดการไปเลย เอาละซ่อมป้อมปืนซ่อมป้อมปืนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยคุณอาร์ต wave ต่อไป wave ที่ยี่สิบเว้ยหายนะกำลังจะบังเกิดกับพวกเราทำไมด้านล่างมันดูอ่อนแอจังวะเนี่ยผมนี่จะทำการอัปเกรดให้มันแข็งแกร่งณบัดนี้แหละปั๊บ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 เอาละ ปั๊บ ขาดอีกสี่อันคุณอาร์ต
ได้เลยรอแป๊บนี่ผมสร้างให้สี่อัน
การป้องกันของเราพร้อมที่จะรับ wave ที่ยี่สิบกันหรือยัง
พร้อมแล้วดิ
ผมคิดว่าเราน่าจะพร้อมแล้วคุณอาร์ตไปนะ
ไป
เฮ้ยผมไม่มีอาวุธยิงบอสเลยว่ะผมยังเป็นปืนสั้นอยู่เลยอะ
มา เอ้ยเอาแล้วคุณนี้
แต่ไม่ต้องห่วงผมเอ้ย
ยังไม่เจอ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 
เฮ้ย บอสไม่มาเหรอไม่มาแล้ว
ยังไม่มีเอ้ยมาแล้ว
Lord ซุปเป็ดกับ
มาแล้ว
Berserker
อยู่ไหนวะเนี่ย
ผมบอกเลยนะไอตัวที่น่ากลัวเนี่ยคือลอร์ดซุปเป็ดเว้ย
นี่ซุปเป็ดอยู่ข้างล่างแล้วคุณนี้
คุณหามาแล้วยิงมัน ด้านล่างโอ้
ซัดอยู่ผมซัดอยู่ผมซัดอยู่
ด้านบนผมเป็น Berserker นี่ตัวมันเริ่มเลย
reload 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 แล้วเออมา
เออคุณจัดการมันไปเดี๋ยวผมยิง Berserker ก่อน
มาโอ้โหโอ้โห
มันแยกร่างเลยใช่ไหม
มันแยกร่างแล้วมันไงไวไวจัดเลย
ไม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปืนปืนตรงนี้ปืนตรงนี้พังไปแล้ว berserker ตายแล้วโอเคด้านด้านบนเคลียร์ผมกำลังมาช่วยด้านล่างผมกำลังมาช่วยด้านล่างคุณ
reload อยู่ reload อยู่
reload เอ้ยคุณหลบหน่อยคุณนั้นคุณปิดประตูปิดประตูปิดประตูคุณปิดประตู
โอ้โห ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูให้ผมหน่อย
ปิดประตูปิดประตูปิดอยู่
ปิดแล้วผมกำลังยิงลูกสมุนมันอยู่คุณไปซ่อมป้อมปืนด้วยมันทะลุมาแล้วผมยิง
ปิดเรียบร้อย ได้เลยได้เลยได้เลยโอ้
ผมยิงเด็กมันอยู่
คุณนี่
อะไร
แป๊บนึง
อะไรเออ
ผมกำลังจะซ่อมปืนไม่มีไม่มีอะไร
คุณเปิดประตูตรงนั้นไว้ไอ้ปืนปืนปืนไหม้แล้วปืนไหม้แล้วมีด้านในมีด้านในคุณซ่อมป้อมปืนไว้ผมกำลังยิง
เออคุณซ่อมป้อมปืนคุณคุณคุณยืนป้อมปืนโอเค
เออลูกกระจอกมันลูกกระจอกมันจะตายแล้วเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
reload อยู่ reload อยู่มัน reload ช้ามากเลยว่ะคุณนี่โอ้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 
ไอตัวเฮ้ยมันแยกร่างมันแยกร่าง คุณถอยมาปิดประตูปิดประตูประตูพังไปยัง
reload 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 อยู่ reload อยู่ วู้
ประตูพังไปยังเอาละมันตาย
ประตูพังประตูพังวู้
อุ้ย เราผ่านไปได้คุณนะฮะเราผ่านไปได้
โอ้คุณดูดิป้อมเราแตกไปอันหนึ่งนะเนี่ยป้อมปืนเราอะ
โอ้โห ไม่ต้องห่วงผมมีตังค์ผมมีตังค์เดี๋ยวผมจัดให้
เออ จัดไป
นี่สร้างเพิ่มขึ้นมาแล้วเดี๋ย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 วอะไรพังไปบ้างวะเนี่ยโอ้โหกำพงกำแพงประตูประตูที่หายหมดเลยเนี่ยเอาละตังค์ผมหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณอาร์ต
<chuckles>
ตอนนี้การซ่อมแซมเป็นไงบ้างเนี่ยเออซ่อมไม่มีแล้วแล้วด้านในโอเคทุกอย่างโอ้โหเรียบร้อยคุณอาร์ตฝั่งนี้ barricade ก็หายไปเยอะอยู่เหมือนกันแต่ผมว่า เราน่าจะไปกันต่อได้เว้ยเพราะว่า wave ต่อไปเนี่ยไม่ใช่บอสแล้วไปเอาล่ะในดูอาวุธปืนซิที่เราควรจะช้อปปิ้งมีอะไรเขาบอกว่าปืน auto shotgun โอ้โห damage ของผมเนี่ยบวกหมื่นหนึ่งนะเว้ยถ้าผมใช้มันเนี่ย
เฮ้ย
อืม เป็นตัวเลือกที่ดีเอาล่ะผมหยิบมาแล้วคราวนี้เว้ยเราสองคนเนี่ยเป็นแก๊ง shotgun คู่คุณอาร์ตเอาล่ะผมอัปเกรดปืนเป็นขั้นสองคุณอาร์ต damage บวกเพิ่มอีกเกือบสามหมื่นเป็นไงแม่ shotgun สีเขียวของคุณอ้าวของคุณก็สีเขียวอย่างนั้นเหรอ
โอ้โห เออผมมันสีเขียวเองของไหนของคุณ damage เท่าไหร่นะตอนเนี้ย
สีเขียวเหมือนกัน damage ของผมอยู่ที่นะฮะ เท่าไหร่วะเอ่อ สองหมื่นแปดหนึ่งร้อยหกสิบ
เฮ้ย ตอนเนี้ยนะที่ยังไม่อัปเกรดเป็นสีเขียวอะนะ
เออ ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้ว
แปดของผมนี่อยู่ที่หมื่นหกเองขนาดสีเขียวเหมือนกันนั่นน่ะรู้ป่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณอาร์ตเพราะว่า engineer นั้นเนี่ยมันเก่งในการใช้ปืน
เอาว่าไป
shotgun นั่นเองคราวนี้เป็น wave ที่ยี่สิบห้าเว้ยพร้อมไหม
พร้อมหมาเห่าหมาหอน
มาแล้ว หมาหอนแล้วผมบอกเลยว่าเราจะต้องซัดหมาให้ราบเป็นหน้ากองผมเนี่ยไม่ชอบมันซะเลยมันชอบวิ่งไล่ตอนผมปั่นจักรยานยิงมัน
เออจัดไป เฮ้ยคนละหมาอะไรป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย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 คุณอาร์ต
ว่าไง
ป้อมปืนมันยิงหมายากมากอ่ะเพราะว่าหมาเนี่ยมันตัวเตี้ยเว้ยมันหลบอยู่หลัง barrier ของเราเว้ย
เอาแล้วคุณนี้มันปัญหาแล้วเนี่ย
อย่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมเนี่ยรอต้อนรับมันอยู่เดี๋ยวผมจัดการได้ผมจัดการได้ด้วยพลัง shotgun
reload อยู่ผม reload อยู่
อืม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 ซัดเข้าไปซัดเข้าไปตายตายตายหมดอืม
อืมเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
อุ้ย หมาไม่หยุดเลยอีกร้อยตัวคุณอาร์ตอีกร้อยตัวป้อมปืนไม่ยิงเลยเว้ยป้อมปืนยิงมาหน่อย
โอ้ยโอ้ ผมปืนไม่ยิงแล้ววะ
โอ้ย เออคุณอาร์ตต้องถึงมือพวกเราแล้วเนี่ย อุ้ยแตกแล้ว barricade แตกแล้ว
เออนี่ barricade แตกกระจุยกระจายเนี่ย
ไม่ต้องห่วงคุณอาร์ตทุกอย่างไปได้ด้วยดีถ้า barricade แตกเนี่ยมันจะทำให้ป้อมปืนของเรายิงได้เว้ย
นี่ไงนี่ไงมาเป็น
ไอเป็นเรื่องดีไอเป็นเรื่องดี
นี่ไง
อืมเอาละเหลือสามตัวสุดท้ายเอาปืนสั้นซัดมันเลยละกันอืม
นี่ไง เออ
ไม่ตายว่ะคุณอาร์ตมันไม่ตาย
เฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอฝั่งคุณน่ะ
มันถึกมากปืนสั้นยิงหมดแม็กยังไม่ตายเลย
นี่ไงเรา
เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน
เหนื่อยจริงคุณนี่
เอาละผมต้องซ่อมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหค่าซ่อมก็ปาเข้าไปสามพันแล้วเนี่ยเฮ้ยจะว่าไปคุณอาร์ตนี่
ครับ
landmine นี่มีตังก็วางไป
มีตังก็วางไปอยู่ไหนคุณวางไหน
ผมบอกเลยว่ามันน่าเป็นตัวที่ดีมากนะที่จะใช้จัดการกับเจ้า zombie ที่มันแบบถาโถมเข้ามาเว้ยจะว่าไปมีนี่อีก
มีอะไร
ลวดหนามมันจะทำให้ zombie เนี่ยเดินช้าลงบอกเลยว่าทุกอย่างพร้อม ในการตั้งรับพวกมัน มันอาจทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะ เอาล่ะได้ดูซิว่า landmine กับลวดหนามของเราเนี่ยมีประโยชน์ไหมฮะนี่ไงหูมันเดินช้าเนี่ยมันโดน landmine ซัดเข้าไปดิร่วงไปดิอืม
ล่วงไปดิล่วงไปดิ
อุ้ยอุ้ยมันมีตัวยิงพิษนะคุณอาร์ตระวังด้วยถ้าสมมุติเราออกไปล้ำหน้าเนี่ยแล้วเผลอโดนยิงแล้วก็อาจจะตายไม่รู้ตัวเอ้ยหนีก่อนหนีก่อน
เจอลูกซองผมเจอลูกซองผม
อืมอุ้ย คุณระวังนะเว้ย ผมสังเกตว่าเวลากระสือมาเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ป้อมปืนของเราเนี่ยยิงไม่ได้เว้ยใช้งานไม่ได้
ครับผม ออร่ามันทำให้ปืนพังใช่ไหม
เออต้องคอยซ่อมโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนน้ำกรดโดนน้ำกรดผมถอยมาก่อนผมถอยมาก่อน
โอ้โหน้ำกรดมาไกลมากมาไกลมาก
เออมันยิงไกลมากแล้วก็มีตัวเลื่อยมาตัวเลื่อยมาทำลายกำแพงโอเคเคลียร์ เอาละเข้ามา ออกมาเลยไอ้ตัวระเบิดยิงมันก่อนยิงมันก่อนไอ้ อืมเออ เอาละชักแม็กชักแม็กเฮ้ยระเบิดโอ้มาไม่โอ้โหกำแพงแตกแล้ว
เฮ้ยคุณฮิ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงยังมีมีหลายชั้นมีหลายชั้นแค่
แตกแล้วเหรอ
barrier แตก barrier แตกไม่เท่าไหร่ ไอตัวยิงพิษนี่มันพ่นพุทใส่ผมอีกแล้ว
อุ้ยตัวระเบิดมาอีกแล้ว
เออมาเยอะไปหมดเลยตอนนี้
โอ้ โอ้
ขึ้นป้อมปืนก่อน ยิงมัน
โอ้
เฮ้ยคุณอาร์ต
คุณฮิข้างหลังระวัง
รู้แล้วผมจัดการได้อยู่ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไรคุณ
ข้างหลังข้างหลังมาบานเลยปืนมันพัง
ใครทำอะไรคุณไอ้ผู้นี้เหรอนี่ไงอืม หมดยังเอาละคุณอาร์ตผมช่วยคุณขึ้นมาแล้วอุ้ยรอดไปนะเอาล่ะเพิ่ม
กลับมาแล้ววันนี้
barrier อีกชั้นหนึ่งนะฮะและคราวนี้ครับ landmine ต้องมาแล้วผมว่านะ wave ที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเราต้องผ่านไปให้ได้คุณอาร์ตถ้าเราผ่านไปได้เนี่ย
ต้องมาใช่ไหม
wave ต่อไปก็เป็น wave บอสแล้วไปต่อเลย wave ต่อไปเนี่ย wave ที่สามสิบแล้ว เราจะเตรียมการไงดีเงินมีเท่านี้อัปเกรดปืนไม่ได้ฉะนั้นนะฮะ
ทำใจ
ต้องเน้นไปที่การป้องกันทั้งหมดแล้วล่ะผมว่านะ คุณสร้าง turret มาให้ผมเยอะๆเลยเดี๋ยวผมจะขายแล้วมาอัปเกรดการป้องกันของพวกเราเว้ยสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้เว้ยคุณอาร์ตคือการป้องกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ผมเนี่ยจะวางทั้งแลนมุง
ครับ
landmine นะฮะระเบิดถังน้ำมันอะไรพวกนี้เนี่ยที่เราแบบมีเนี่ยวางไปให้หมดเท่าที่เราเนี่ยจะมีตังค์เว้ยตอนนี้และตังค์ผมก็น่าจะใกล้หมดเต็มทีแล้วว่ะอย่าลืมซื้อเกราะเว้ยเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะโดนบุกเข้ามาโจมตีได้นะฮะพร้อมไหม
ได้เลย ได้เลยคุณนี้
นี่เกราะร้อยบอกเลยว่าเหมือนมีสองชีวิตมาเราจะออกไปรับที่ทับหน้าก่อนนะคุณอาร์ตและเมื่อเราโดนบุกเนี่ยเราค่อยๆถอยเข้ามาเข้าใจไหมเป็นกำแพง
ได้เลยคุณนี้
เอาละหลอดซุปเป็ดมันมาแล้วคุณอาร์ต
หลอดอยู่ไหนดิวะ
อุ้ยไม่รู้แหละแต่ถังระเบิดระเบิดบึ้มไปหมดแล้ว zombie หายไป wave นึงไม่ต้องห่วงผมจัดการได้
หลอดอยู่ข้างล่างหลอดอยู่ข้างล่าง
หลอดอยู่ข้างล่างใช่ไหมคุณจัดการได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมขอเคลียร์ด้านบนก่อนด้านบนด้านบนด้านบนไม่มีบอสเดี๋ยวผมลงไปช่วยเดี๋ยวผมลงไปช่วย
หลอดอยู่ข้างล่างสองตัวเลยว่ะ
โอเคผมลงไปหลอดซุปเป็ดใช่ไหมเดี๋ยวผมขอซ่อมป้อมตรงนี้ก่อนแล้วผมจะลงไปจัดการด้านล่างเอง
ผม reload อยู่ผม reload อยู่
เอ้ยเอ้ยซ่อมโอเคโหป้อมปืนมันพังไม่หยุดเลยอะ
มันไวมากมันพังไวมากคุณนี้
โอเค โอ้โห มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว มาช่วยแล้วไหนหลอดไหนหลอดซุปเป็ด
เห็นไหมเห็นไหม
เจอแล้วเจอแล้วยิงมันก่อนเอาละร่วงไปหนึ่งร่วงโอ้ย
กระจายตัวกระจายตัว
ยิงมันยิงตัวเล็กมันก่อน เอาละชักแม็ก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 
ยิงอยู่ยิงอยู่
ผมพยายามอยู่นี่เออปึ๊บปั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 ๊บอุ้ย
ปืนพัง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 
โอ้ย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  โอ้ยถอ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 ย ด้านบนเนี่ยด้านบนมี berserker เว้ยคุณอาร์ต
Berserker มาข้างบนอีกเหรอ
เออดิ
โอ้โห
เอาเอามันเอามันอืมยิงตัวใหญ่ยิงตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่โอ๊ยประตูปิดประตูก่อน
โอ้ ประตูประตูปิดโอเค
ยิงตัวใหญ่ให้มันแยกร่างเป็นตัวเล็กให้หมดอุ้ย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 ป้อมปืนผมพังฝากคุณจัดการตรงนี้ก่อน
ได้เลยได้เลย
berserker berserker มันก็บุกทะลวงฐานผม
ผม reload อยู่ผม reload อยู่
เออ การจัดการ
มาแล้วมันหลุดเข้ามาแล้ว
หลุดเข้ามาแล้วคุณถอยเข้ามาปิดประตูเร็ว ปิดประตูปิดประตู
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดสองชั้นเลย
เออ
ชักแมงแล้วยิงมันเอามันร่วงไปแล้วโอ๊ยตัวเล็กมันบุกเข้ามา
อุ้ยป้อมปืนพังไปหมดแล้ว
ไม่ต้องห่วงคุณอาร์ต สัตว์ไอตัวเล็กก่อนเลย อย่ามันรอดไปได้
ผม reload อยู่โอ้โห
ป้อมปืนด้านในมีก็ใช้ไปก่อน ทำไมมันถึกจังวะ
ตัวเหลือตัวเล็กเป็นตัวเล็กตัวน้อยแล้วตัวเล็กตัวน้อยแล้วเว้ย
ผมพยายามอยู่ reload อยู่เนี่ย
โอ้ย
คุณอาร์ตระวัง
ล่วงล่วงตัวเล็กล่วงมาแล้ว
อืม โอเคผมพยายามอยู่เหมือนกัน มันพยายามไปยิงป้อมปืนของเรา
ตัวเล็กล่วงไปอีกแล้วโอ้
อุ้ยตัวเล็ก คุณตัวใหญ่ยังอยู่นี่หว่าราด
โห ผมยังอยู่มึงอยู่
ไม่ต้องห่วงวิ่งวิ่งล่อมันวิ่งล่อมัน
มึงอยู่ดิ ตัวเล็กตัวเล็ก
อืม มันกลายเป็นตัวเล็กแล้วมันกลายเป็นตัวเล็กแล้ววิ่งออกไปวิ่งออกไปตัวเล็กมันไล่ผมโอ้ยโดนตบ
ตัวเล็กสอยไปแล้วสอยไปแล้วคุณที่ระวัง
นี่ไม่ต้องห่วงตัวเล็กมันโดนยิงอยู่เรียบร้อยตายเคลียร์
โอ้
โอ้ยผมโดนลูกน้ำอุ้ยมันยังมีตัวใหญ่อยู่ เรียบร้อยตัวเล็กตาย ร้านระวังคุณจะตาย
ผมนี่รถผมนี่รถเออตัวเล็กแตก
เรียบร้อย เหลือตัวเดียวมันเอาป้อมปืนเราไปหมดเลย
เออเราต้องตั้งตัวใหม่เอามาแล้วตัวเล็กมาแล้ว
อืม เอาซะแตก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 ถอยมาคุณนัทถอยมาตรงกับดักถอยมาตรงกับดัก
โอ้ ถอยผมถอยอยู่ นี่ไงนี่ไง
เอาละตัวเล็กตายตัวเล็กตาย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ไม่ไม่ใช่ตัวเดียวมีด้านบนอีกมีด้านบนอีก
ไอตัวใหญ่ไอตัวใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่ยังอยู่เลยตัวใหญ่ยังอยู่เลยเอาละตัวใหญ่ตายแล้ว
เอานี่นี่ตัวเล็กตัวเล็กถอยมาถอยมา
โอ้ตัวเล็กสี่ตัว มะม่วง อืมเอามันเอามัน
ล่วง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 เออเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
โอ้มันปีนมันปีน barrier มันปีน barrier นี่ไง
วู้ฮู้
วู้
เฮ้ยเอาว่า
โอ้ เราผ่านมาได้คุณอาร์ตแต่ปัญหาคืออะไรฐานทัพของเรา คุณอาร์ต
ปัญหาคืออะไร
เรา
ปัญหาคือป้อมปืนเราไปหมดเลย
เราจะรอดไปยังไงวะเนี่ยและดูมันไม่คืนตังเราด้วยคุณสร้างอะไรได้บ้างป้อมปืนไหมสร้างป้อมปืนไหม
เดี๋ยวผมสร้างป้อมปืนให้
ป้อมปืนมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอเวลาซ่อมแซมก่อนไหนดูดิกดซ่อม
รอแป๊บ
หกพันห้าร้อย แล้วก็โคตรแพงโคตรแพงเลยโอ้เอาละคุณอาร์ต
ครับผม
ได้เท่านี้แหละที่ผมสร้างได้ มีป้อมปืนด้านบนสามอันด้านล่างอีก กี่อันวะเนี่ยมองไม่เห็นมืดเปิดไฟดิ
นั่นละ สองสองอัน
เออโอเคยังถือว่า น่าจะรอดไปได้อีกสักพักหนึ่งนะไปต่อเลยคุณอาร์ตฐานทัพโล่งโจ้งเลยเนี่ย
เหลืออะไรอ่ะ
โอ้ย กำพงกำแพงที่หายเกลี้ยงเลยมาอีกแล้ว ผมว่าเว้ยเราน่าผ่านไปได้เว้ยไม่น่าใช่เรื่องยากคุณอาร์ตเพราะว่ามันไม่ใช่บอสไง
น่าจะ เออ
แค่พวกนี้เนี่ยมันกระจอกงอกง่อยเว้ยเราสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายดาย
โอ้โหมันก็ไม่น่าง่ายนะดูดิ
กระสุนหมดผมจะหมดแล้วว่ะเดี๋ยวอาจจะต้องสร้างลังกระสุนเพิ่ม อืมอืม
โอ้เฮ้ยผมโดนลากไปข้างนอกเฉยเลยดื้อๆเลย
เฮ้ยคุณอาร์ตคุณโดนลากเหรอคุณโดนลากเหรอ
อะไรวะ อะไรวะเฮ้ยมันมีตัวลากมันมีตัว
เฮ้ย มันมีมันมีตัวฮุกเหรอมันมีตัวลากคุณเหรอคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนคุณอาร์ตเฮ้ยโอ้เต็มเลยเต็มเลยไอ้ไอ้ไอ้ไม่ได้ออกมาเลย
มันมีตัวดึงคุณนี่ระวัง มันมีตัวดึงมันมีตัวดึงคุณ
ผมหาอยู่ผมหาอยู่เออ เราอุตส่าห์รอดจากบอสมาได้คุณอาร์ตเอาละคุณอาร์ต
ครับผม
เรียกได้ว่าพวกเรานั้นเนี่ยทำภารกิจนะฮะไม่สำเร็จนะฮะอยู่รอดได้แค่สามสิบเอ็ดเออสามสิบ wave เท่านั้นนะฮะไม่เป็นไรนะฮะสำหรับใน part หน้าไม่รู้จะมีหรือเปล่านะขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยจะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ comment กันเยอะแค่ไหนเว้ยแล้วก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับในวันนี้พวกเราทั้งคู่ต้องลาไปก่อนนะฮะไปก่อนนะจ้า bye จ้า
bye bye จ้าเฮ้ยได้ข่าวว่าเกมนี้มันมีหลายด่านไม่ใช่เหรอวะ
มันมีอีกสองด่านคุณอาร์ต